ประเทศไทยกำลังมุ่งหน้าสู่การเป็นประเทศชั้นนำด้านสินค้าเกษตรมูลค่าสูง แต่ความท้าทายที่สำคัญคือการยกระดับคุณภาพ การสร้างความสามารถในการแข่งขัน และการสร้างรายได้ที่มั่นคง ให้กับเศรษฐกิจฐานราก
ด้วยแนวคิดสานพลังประชารัฐที่เปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วม จังหวัดราชบุรี โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดราชบุรี ได้ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพเครือข่ายเกษตรปลอดภัยระดับจังหวัด เพื่อให้เกิดการรวมกลุ่มของผู้ผลิต หรือผู้ที่มีความพร้อมในการผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัย ในลักษณะเครือข่ายนำไปสู่การพัฒนาผลผลิตให้มีมูลค่าเพิ่ม และเชื่อมโยงตลาดอาหารปลอดภัยระหว่างกลุ่มผู้ผลิตและผู้บริโภค เช่น โรงพยาบาล โรงเรียน โรงแรม ร้านอาหาร รวมถึงตลาดอื่น ๆ ที่ก่อให้เกิดรายได้
ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมแควอ้อม ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดราชบุรี ได้สร้างความรู้ความเข้าใจ การพัฒนาการผลิตและการแปรรูปเกษตรปลอดภัย สู่ช่องทางการตลาดอาหารปลอดภัย แก่กลุ่มเป้าหมายที่มีศักยภาพในการผลิต การแปรรูปเกษตรปลอดภัย หรือกลุ่มอาหารปลอดภัย และมีความพร้อมในการพัฒนาศักยภาพจำนวน สิบ กลุ่ม โดยมีหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้อง และบริษัทประชารัฐรักสามัคคีจังหวัดเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว
ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มผู้ผลิต ผู้ประกอบการ และเครือข่ายเกษตรปลอดภัย ได้เดินทางไปศึกษาดูงาน ณ วิสาหกิจชุมชนตลาดหัวปลีจังหวัดสระบุรี ซึ่งเป็นต้นแบบที่โดดเด่นในด้านการบริหารจัดการตลาด และสร้างมูลค่าเพิ่มให้สินค้าเกษตรอย่างยั่งยืน
โดยกลุ่มเป้าหมายได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้การบริหารจัดการ เช่น การทำสัญญา การควบคุมคุณภาพผลผลิต ราคาสินค้าและเงื่อนไขการชำระเงิน การควบคุมคุณภาพสินค้าและปริมาณการผลิต ช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้า การจัดทำ คิว อาร์ Code ตรวจสอบสินค้าเกษตรปลอดภัย การจัดทำแผนพัฒนากลุ่มแผนธุรกิจของผู้ผลิต ผู้ประกอบการเกษตรปลอดภัย การจัดตั้งเครือข่ายเกษตรปลอดภัยระดับจังหวัด และจัดทำแผนการบริหารจัดการ เครือข่ายเกษตรปลอดภัยระดับจังหวัด โดยมีเป้าหมายเพื่อให้เกิดการส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานของกลุ่ม
และนอกจากนั้นได้มีการส่งเสริมการพัฒนาธุรกิจของกลุ่มผู้ผลิต ผู้ประกอบการ และเครือข่ายเกษตรปลอดภัย สู่ผู้ประกอบการชุมชน โดยมุ่งเน้นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ทุกชิ้น ตั้งแต่การยกระดับคุณภาพให้ได้มาตรฐาน การออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่ทันสมัย ไปจนถึงการสร้างแบรนด์และเรื่องราว ที่จะทำให้สินค้ามีชีวิตชีวาและแตกต่าง
โดยมีกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับการพัฒนาและยกระดับกลุ่ม สู่การเป็นผู้ประกอบการชุมชนจำนวน สิบ กลุ่มดังนี้ หนึ่ง วิสาหกิจชุมชนใกล้น้ำเคียงนาเขาช่องพราน สอง วิสาหกิจชุมชนจอมประทัด อำเภอวัดเพลง หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงบ้านบางกล้วย สาม วิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ตำบลท่าเคย สี่ วิสาหกิจกลุ่มปลาแดดเดียวไร้ก้างราชบุรี ห้า วิสาหกิจชุมชนแม่บ้านดอนกระเบื้อง แม่เล็ก หก ไร่สอบุญธรรม อำเภอบ้านคา เจ็ด วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านห้วยน้ำขาว เจ็ดแปดเก้า แปด วิสาหกิจชุมชนสวนยายเหรียญ เก้า วิสาหกิจชุมชนเชิงสร้างสรรค์รักจอมบึง ไร่สุขพ่วง และ สิบ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มผลิตและแปรรูปข้าวกล้อง หมู่ที่ เจ็ด ตำบลเตาปูน
จังหวัดราชบุรีได้ดำเนินการส่งเสริมช่องทางการตลาดเครือข่ายเกษตรปลอดภัย เพื่อส่งเสริมเครือข่ายเกษตรปลอดภัย สู่ช่องทางการตลาดอาหารปลอดภัย ในวันจันทร์ที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรม ณ เวลา ตำบลดอนตะโก อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี โดยท่านธิติลักษณ์คำพา ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานพิธีเปิดงาน ภายในงานมีการจัดแสดงผลงานและนิทรรศการการพัฒนาเครือข่ายเกษตรปลอดภัย สู่ตลาดอาหารปลอดภัย ของกลุ่มผู้ผลิต ผู้ประกอบการ และเครือข่ายเกษตรปลอดภัยในพื้นที่จังหวัดราชบุรี มีการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ระหว่างเครือข่ายเกษตรปลอดภัยกับภาครัฐ ภาคเอกชน และกลุ่มลูกค้าสี่รอ และยังมีการจัดกิจกรรมสาธิตอาชีพ และจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารปลอดภัยและเกษตรปลอดภัย การจัดกิจกรรมในครั้งนี้นับเป็นการบูรณาการการทำงานร่วมกันของทุกภาคส่วน ภายใต้แนวคิด ประชารัฐร่วมใจ พัฒนาอาหารปลอดภัย สร้างรายได้สู่ชุมชนอย่างยั่งยืน